สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้านัทสวัสดีค่ะ คิดฮอด คิดฮอด คิดฮอดคือกันจ้า ฝนตกบ่ทางบางบัวทองพี่ สกลนครฝนตก มื้อนี้ดังทานค่ะ ซุมื้อที่ดังฟืนเนาะค่ะ ฟืนเบิด ยัง ยังบ่ออกจากห้อง <laughs> ต่างจังหวัดตีห้า ตีห้าก็แจ้งแล้วจ้ะ ช่วงหน้าหนาว <coughs> ช่วงหน้าหนาวที่แจ้งไวเนาะค่ะ ตีสี่ครึ่งก็ฟ้าก็แจ้งแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแวะมาเบิ่งก่อนจ้าขอบคุณค่ะป้านัทขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ มื้อนี้ส่งผ้าถุงไปให้เด้อบักมี่ดกเนาะ ขอบคุณมากค่ะป้านัทขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ บักมี่ดกปีนี้ดกค่ะบักมี่มื้อนั้นว่าสิตัดไว้มื้อนั้นว่าสิตัดให้อันป้านัทอยู่ <laughs> แต่บ่ได้ตัด ย้านมันแก่โพดหั้นนะว่าสิเอาไปให้ไปเอาไปซุปเนาะ